เทิดพระแม่มิ่งฟ้าฉัตรายศ เกริกปรากฏพจนีศรีสมัย สิริกิติ์จิตประพัฒน์สวัสดิ์ชัย เพริศพิไลไกลจางชนสกลการ ทะโอบเอื้อเกื้อผองครรลองสุข ปราดเปลื้องทุกข์ดับร้อนสิ้นทั่วถิ่นฐาน น้ำพระทัยไหลล้นกระมวลการ แผ่ไพศาลบันดาลฟ้ามาสู่ดิน ศิลปาชีพชุบชีวิน สิ้นทุกโศก อาทรโลกป่ารักน้ำสยามถิ่น พระดำริเทิดธำรงองค์ภูมินทร์ สนองสิ้นปริ่มเปรมราชรื่นฤดี ลุ 12 สิงหาประชาซ้อง พระเกียรติก้องพระชนมั่นถวัลย์ศรี ประนดน้อมบาทบงองค์ราชินี สดุดีศรีบดินทร์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสุรพงษ์ อินทสระ อัยการจังหวัดปัตตานี พร้อมด้วยข้าราชการฝ่ายอัยการสำนักงานอัยการจังหวัดปัตตานี สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปัตตานี สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดปัตตานี